ช่วงดวงตาเห็นธรรม
ช่วงดวงตาเห็นธรรมคุณผู้ชมจะได้พบกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสผู้เชี่ยวชาญด้านอภิญญาจิตและเมตตาธรรมสอนเรื่องของการเปิดกรรมมากว่า 40 ปีอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ถือว่าเป็นการปรับวันออกอากาศนะครับเราก็จะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับจากเดิมที่เราจะพบกันทุกวันพุธถึงวันศุกร์วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการปรับในส่วนของวันออกอากาศส่วนเวลาเราก็จะพบ กันตามเดิมนะครับ 17:30 น.ไปจนถึง 18:30 น.ในวันนี้ครับเรื่องของการให้ธรรมคือการสร้างคนดีผมว่าตรงกับสิ่งที่ท่านอาจารย์จะบรรยายบอกคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ท่านอาจารย์ได้ทำมาตลอดกว่า 40 ปีครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ อาจารย์ถือเป็นสิ่งที่ดี และก็อยากจะปลูกฝังนะครับให้สำหรับโดยเฉพาะ บ้านเมืองของเราในปัจจุบัน ในภาวะบ้านเมืองวิกฤต ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ในแผ่นดินไทยของเรา ถ้าเราร่วมกันส่งเสริมคนดี ให้มีความรู้มีความสามารถสนับสนุน และนำความดีของเราที่ได้ ไปร่วมกันเผยแผ่ ปลูกฝังให้กับบุคคลอื่นโดยเฉพาะเยาวชนก็ดีบุคคลรอบข้างก็ดีตั้งแต่ครัวเรือนสู่สังคมสู่ประเทศชาติ ถ้าเราทำได้เช่นนี้จะทำให้ประเทศชาติของเราสงบร่มเย็นชั่วนิจนิรันดร์เพราะอะไร นะครับการปลูกฝังคุณธรรมเป็นการสร้าง คนดี การที่เราได้ศึกษา มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎีหรือปฏิบัติก็แล้วแต่ ถ้าเราได้รู้เราได้เรียนเราได้ปฏิบัติเราได้พบเราได้เห็นเราได้ธรรมะแล้ว ไม่ว่าจะขั้นใดขั้นหนึ่งก็แล้วแต่ธรรมะคือธรรมชาติคือสิ่งที่ดี เมื่อเราได้แล้วเราอย่าเก็บไว้เอง เราควรจะนำสิ่งดีๆของเรานั้น ไปเผยแผ่ถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับรู้เพื่อปลูกฝังให้เขาสร้างความดีเหมือนอย่างเราถ้าแต่ละท่านมีดีของตัวเอง แล้วต่างเก็บดีของตนเองไว้เสีย ดีของเรานั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร อาจารย์เคยเปรียบเทียบให้เราศิษย์ได้ฟัง นะครับเหมือนแท่งเทียน เรามีแท่งเทียนถ้าเรามีเทียนสัก100 เล่ม1,000 เล่ม ถ้าเทียนนั้น ไม่ได้นำมาจุด เพื่อให้เกิดแสงสว่าง เทียนที่มีอยู่นั้นก็เปล่าประโยชน์ แม้จะมีสัก100 เล่ม1,000 เล่มก็หาได้ประโยชน์ใดๆไม่ แต่ถ้าเรานำเทียนนั้น มาจุด ให้เกิดแสงสว่าง เราย่อมจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในความมืดที่อยู่รอบแสงเทียนนั้น นี่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกให้เห็น เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดก็แล้วแต่มีธรรมประพฤติธรรมแล้วนำธรรมของเรามาช่วยเผยแผ่ เท่ากับเป็นการ ช่วยกันสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะถ้าคนดีได้รู้ธรรมแล้วคนดีเหล่านั้นจะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน จะไม่ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนจะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเพราะมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นผู้ใดก็แล้วแต่ ถ้ามีความรู้มีความสามารถ ต่างรวบรวมความดีของตนเอง ธรรมอันเป็นสิ่งประเสริฐที่ตนมีอยู่ มาร่วมรวมผนึกเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเทียนแต่ละเล่ม ที่ให้แสงสว่างเมื่อมากเล่มก็ย่อมจะกระจัดความมืดได้มากเช่นนั้นแต่ถ้าเทียนไม่ได้ถูกจุดขึ้นมาแล้ว เปรียบเสมือนความรู้ของเราถูกเก็บไว้ก็หาเป็นประโยชน์ใดๆไม่ อาจารย์เคยกล่าว ในกรณีที่พุทธองค์ ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในครั้งแรก ครั้งแรกพระพุทธองค์ก็คิดว่าเป็นสิ่งยากเนาะธรรมะที่พระองค์ได้ค้นพบ ไม่สมควรจะนำไปเผยแพร่แก่ผู้ใดเพราะยากเกินที่มนุษย์ทั่วไปจะรู้แต่เมื่อพุทธองค์ได้พิจารณา ถึงปัญญาของเรามนุษย์ สี่เหล่าพุทธองค์ก็ทรงทราบด้วยพยานว่ามีมนุษย์อยู่ประเภท สองประเภทเป็นอย่างน้อยที่สามารถจะรับรู้ธรรมได้โดยง่าย แม้จะยากลำบากสักหน่อยอีกประเภทหนึ่งก็ยังสามารถบรรลุได้เหตุนี้พระองค์จึงนำธรรมของพระองค์ ที่พระองค์ได้รับรู้มาเผยแผ่ จึงทำให้เกิดหมู่ชนความดีซึ่งมีกำลังมาก เกิดขึ้นในโลกเพราะนั้นเราฐานะ เป็นพุทธมามกะเป็นเหล่าอุบาสกอุบาสิกาหรือพระภิกษุสงฆ์ก็ดี ถ้าเรามีธรรมแล้วแต่ละท่าน ต่างเก็บธรรมของตัวเองเก็บความดีของตัวเองไว้กับตัว นี่เขาเรียกว่าได้ดีแต่ตนเองแต่ไม่เผยแผ่ดีให้กับบุคคลอื่นดีของเรานั้นก็เปรียบเสมือนแท่งเทียนที่ไม่ถูกจุดขึ้นมีแต่จะรักษาสภาพแท่งเดิมไว้ เท่านั้นเอง ถ้าเรามีธรรมเรารู้ธรรมแล้วเราเอาธรรมของเราไปช่วยเผยแผ่แนะนำความดีที่เราได้พบได้ประสบนั้นให้คนอื่นได้ทำดีเหมือนเราอย่าอิจฉาดีของผู้อื่น เมื่อเรามีดีควรจะนำดีของเราไปเผยแผ่ให้บุคคลอื่นให้ทำดีเช่นเราถ้าทุกคนมีจิตเช่นนี้รับรองสังคมไทยของเราสงบร่มเย็นประเทศชาติของเราจะสงบร่มเย็นเราอย่าอิจฉาริษยาในการกระทำความดีของบุคคลอื่น เมื่อเราเห็นคนอื่นกระทำความดีร่วมกันเผยแผ่ความดีเราต้องมีจิตยินดีกับผู้อื่นเขานี่คือจิตของผู้ได้ธรรมะอย่างแท้จริงถ้าทุกท่านมีธรรมะและเอาธรรมะไปเผยแผ่ให้คนอื่นเป็นการชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ช่วยส่งเสริมคนดี ให้มากขึ้นในแผ่นดินก็จะทำให้แผ่นดินประเทศชาติของเราสงบร่มเย็นชั่วนิจนิรันดรนั่นเองนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับจากที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวบอกไปนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าทุกๆวันนี้หลายคนที่ติดตามผลงานการบรรยายธรรมของท่านอาจารย์หรือว่าผ่านทางหนังสือมาก็ดีเนี่ยนะครับหลายคนได้นำไปปรับใช้แล้วก็ได้คำตอบเห็นผลด้วยตัวคุณเองแต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเป็นการยากสักหน่อยสำหรับการที่เรานั้นจะ นำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแนวทางการปฏิบัติที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดสอนให้ไปนั้นจะไปถ่ายทอด ส่งต่อให้กับผู้อื่น ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะต้องมี อุบายในการที่จะเผยแพร่ ให้กับคนต่างๆเหล่านั้นสิ่งหนึ่งเราจะต้องทำยังไงดีครับอาจารย์ครับเพื่อให้บุคคลที่เราปรารถนาดีให้เขาได้ มีโอกาส ดวงตาเห็นธรรมหรือว่ารับฟังกับสิ่งที่เราอยากจะให้กับเขาครับอาจารย์
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะนำสิ่งที่เราได้รู้เราได้พบเราได้เห็นแล้วไปเผยแพร่กับบุคคลอื่นนั้น คือความสำคัญอยู่ที่ว่าบุคคลผู้จะรับธรรมจากเรานั้นเขาต้องมีจิตใจที่เปิด ถ้าเขามีจิตใจที่ปิดกับเหมือนถ้วยแก้วที่ถูกคว่ำ ก็หามีประโยชน์ไม่เพียงแต่ชื่อว่าเป็นถ้วยแก้วที่เตรียมจะใส่น้ำแต่ปรากฏมันถูกคว่ำเสียเมื่อคว่ำเสียก็มีประโยชน์อะไรนั้นการที่จะเรา นำธรรมของพุทธองค์ก็ดีหรือสิ่งดีๆที่เราได้รับรู้ไปเผยแผ่แนะนำให้บุคคลอื่นนั้นเราต้องดูครับวิสัยใจคอของเขาด้วยว่าเขาเป็นบุคคลประเภทไหนรับธรรมได้ง่ายรับธรรมได้ยากมีทิฏฐิมากมีทิฏฐิหนาหรือมีทิฏฐิน้อยพุทธองค์ถึงแบ่ง คนออกเป็นสี่เหล่าเช่นเดียวกันเพราะบางประเภทนี่ให้แล้วให้อีกนะครับยัดเยียดแล้วยัดเยียดอีกนะครับอย่างไรก็ไม่รับนะครับประเภทนี้เหมือนบัวใต้โคลนตมก็เปล่าประโยชน์ถ้าบุคคลที่เป็นบัวอยู่ในน้ำนี่มีโอกาสบัวปริ่มน้ำโอกาสสูงมากบัวพ้นน้ำไม่ต้องอะไรมากยังไม่ต้องถ่ายทอดอะไรยังไม่ต้องให้อะไรเขาเห็นเรากระทำประพฤติดีเขายินดีเขาจะเข้ามาหาเราแล้วนี่เราก็เห็นว่ามีบุคคลกลุ่มเหล่านี้มีอยู่จริงๆแต่จะมีน้อยแต่บุคคลบางประเภทนั้นให้อย่างไรก็ไม่รับถ้าเป็นเช่นนี้ทำอย่างไรเรา ทำเท่าที่เราทำได้และเราก็วางจิตเป็นอุเบกขาเสียว่าเราทำดีแล้วหนอเราให้สิ่งที่ดีแล้วหนอเขาไม่รับก็ถือว่าเป็นกรรมของเขาเป็นเรื่องปัญญาญาณของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมคงจะได้ฟังนะครับกับสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้พูดออกไป ต้องยอมรับครับว่าสังคมไทยเราในปัจจุบันนี้ เราจะเจอกันค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับบุคคลที่ชอบอิจฉาความดีของผู้อื่นครับอาจารย์หาได้น้อย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่จะมีการ ยกย่องสรรเสริญหรือว่า ร่วมอำนวยอวยชัยไปกับคุณความดีของบุคคลนั้นๆที่เขาได้กระทำลงไปครับอาจารย์
ครับ ครับอันนี้เป็นเรื่องจริงในสังคมปัจจุบันในบ้านเราอาจารย์ไม่ต้องไปพูดไกลถึงต่างประเทศนะในสังคมบ้านเราเนี่ยถ้าใครได้ดิบได้ดีใครทำดีแล้วมีคนสรรเสริญมากๆก็จะมีบุคคลที่จะจ้องอิจฉาริษยานะครับบุคคลที่กระทำความดีก็จะทำให้ผู้กระทำความดีหลายๆท่านนั้นท้อแท้หดหู่ใจบางคนก็เลยบอกว่า ขอฉันทำความดีแต่ตัวเองเท่านั้นไม่อยากจะให้บุคคลอื่นได้รับรู้แล้วเก็บดีของเราไว้ดีกว่านะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ดีของเราถูกเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนแท่งเทียนที่ไม่ได้ถูกนำมาจุดเพื่อให้แสงสว่างถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ต่อไปประเทศไทยของเราจะไม่มีใครอยากทำความดีและเอาความดีมาเผยแพร่ถ้าเป็นเช่นนี้สังคมบ้านเมืองเราจะเกิดปัญหาอย่างใหญ่หลวงในอนาคตจะหาคนดีที่กล้าจะนำความดีออกมาเผยแผ่ให้คนร่วมทำความดีนั้นจะหาได้ยากเพราะเมื่อทำดีแล้วจะมีผู้อิจฉาริษยาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ในสังคมบ้านเรานั้นถ้าเราเห็นใครทำความดีเราร่วมแซ่ซ้องอนุโมทนาร่วมสนับสนุนเอาความดีของเขามาสนับสนุนร่วมกับความดีของเราถ้าทำได้เช่นนี้รับรองประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วคิดว่าจะเหนือประเทศใดๆในอาเซียนเลยเพราะเราเป็นเมืองพุทธด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นการนำธรรมะของพุทธองค์มาใช้อย่างแท้จริงได้ผลอย่างแท้จริงในสังคมเพื่อเกื้อกูลประเทศชาติและสังคมอย่างแท้จริงนะครับ
ครับผมเชื่อว่าวันนี้นะฮะหลายๆท่านที่ได้ฟังจากสิ่งที่ท่านอาจารย์พูด ก็พยายามที่จะกระทำหรือทำอยู่ แต่บางท่านที่ได้ฟังท่านอาจารย์พูดวันนี้ก็เลย มีกำลังใจ อีกครั้งหนึ่งแต่เอ๊ะ ในบางครั้งครับอาจารย์ครับเวลาที่เราจะไปแนะนำ สิ่งดีๆหรือเรื่องราวต่างๆให้กับบุคคลอื่นเนี่ยครับอาจารย์มักจะเจอคำกล่าวที่ย้อนกลับมาหาว่าเอ๊ะเธอดีแค่ไหน
จะไป
ถึงจะมาบอกมาสอนฉัน
ครับ
ฉะนั้นแล้วในฐานะที่ท่านอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่สอนธรรมปฏิบัติเนี่ยครับอาจารย์ฮะเราจะต้องกำหนดคุณสมบัติอะไรบ้างครับอาจารย์ก่อนที่เราจะไปสอนบุคคลอื่นครับอาจารย์
ครับ ไม่ยากเพราะตัวเราเองเนี่ยเราจะเป็นผู้รู้ตัวเราเองดีที่สุดกว่าผู้อื่นมาบอกเราเข้าใจไหมครับบางท่านเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะรู้เลยว่าตอนนี้ตัวของเราเนี่ยมีคุณธรรมระดับไหนแล้วบุคคลที่เราจะไปให้เขานั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเขาเองที่ผ่านมาหรือที่เราพบเห็นนั้นคุณธรรมของเขามากน้อยขนาดไหนถ้าบางอย่างคุณธรรมของเขาน้อยกว่าเราเราเอาธรรมของเราไปให้กับเขาไปเผยแพร่กับเขาอันนั้นเป็นสิ่งสมควรอย่างที่คุณทีบอกมีเยอะหลายท่าน
ครับ
บางท่านอยากจะนำสิ่งที่ตนเองได้สิ่งตัวเองได้พบไปให้บุคคลอื่นเขาบุคคลอื่นบอกเธอเองเนี่ยทำได้ไหมเธอจะมาบอกให้ฉันทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยถ้าเราจะไปให้กับเขาเราต้องรู้ก่อนว่าเราทำได้เมื่อเขาถามกลับมาว่าเธอทำได้แล้วหรือเราจะได้ตอบเต็มปากว่านี่ฉันทำได้
อืม ครับ
แล้วเธอลองทำอย่างฉันบ้างสินะถ้าเราบอกเช่นนี้เขาก็จะได้คุ้นคิดละแสดงว่าเขาได้จริงๆหรือเขาได้จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวก็จะดูต่อไปเพราะเขาบอกว่าเขาได้เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเรายืนยันเราเมื่อรู้ว่าเราทำดีสิ่งใดเราได้ทำสิ่งใดเราต้องยึดมั่นในธรรมที่เราได้
ครับ
ที่เราได้ประสบ ถึงจะนำไปเผยแผ่กับบุคคลอื่นเพื่อยืนยันคุณธรรมของตัวเองเหมือนพุทธองค์ก็ดีเหมือนพระอรหันตเจ้าเหมือนพระสงฆ์เจ้าหรือผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านถ้าท่านไม่แน่ใจในธรรมของท่านท่านจะไม่นำไปเผยแผ่แนะนำผู้ใดเด็ดขาดนะครับเพราะผู้ที่นำ
ครับ
ธรรมไปเผยแพร่ก็คือให้สิ่งที่ตนเองได้พบได้ประสบและผู้ที่เขารับนั้นเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นจะต้องมีการพิสูจน์นะมีการทดสอบ
ครับ
ความรู้หรือคุณธรรมของเราบางท่านเนี่ยไปให้ธรรมะเขาก็ถูกเขาทดสอบธรรมะกลับมา
อืม
นั้นถ้าเรา มีธรรมะแท้จริงเราก็สามารถจะโต้ตอบกับเขาได้
ครับ
ทำให้เขาเชื่อถือนี่ถือเป็นปาฏิหาริย์ประเภทหนึ่งเรียกว่า
อืม
อนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่พระองค์เคยกล่าวไว้นะ
ครับ
ส่วนหนึ่งกับ เป็นปาฏิหาริย์ประเภทหนึ่งคือการให้ปาฏิหาริย์อันสูงสุดที่พระองค์ได้กล่าวไว้นั้นไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์นะ
ครับ
มีฤทธิ์มีเดชซึ่งคนทั่วไปจะชอบพระพุทธองค์ไม่ได้กล่าวสรรเสริญแต่ถ้าเราเอานำธรรมะเอาสิ่งที่เราพบเราเห็นเป็นคุณธรรมนั้นไปให้บุคคลอื่นแล้วบุคคลอื่นเขาเชื่อถือนำไปปฏิบัติธรรมแล้วได้ผลนี่พระองค์ทรงสรรเสริญเลยนะครับเป็นปาฏิหาริย์อันยิ่งอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ
เป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งที่สุดที่พุทธองค์ได้กล่าวสรรเสริญก็คือการให้ธรรมแล้วให้เขาแล้วเขาเชื่อด้วยว่าโอ้ธรรมนี้อัศจรรย์จริงๆนี่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในคุณธรรมที่เรามี
ครับ ครับ
นะครับเขาย้อนกลับมาว่าเธอได้อย่างนี้แล้วหรือเราก็สามารถจะตอบว่าฉันได้แล้ว
อืม
ได้สิ่งไรแสดงให้เขาดูเลยแสดงโดยอะไรโดยการให้ธรรมะสอนเขานี่แหละครับคือปาฏิหาริย์อันยิ่งอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่พระองค์ทรงสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับสุดท้ายนะฮะผมจะไม่ถามท่านอาจารย์ก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะอย่างไรก็ตามเราเองยังคงเป็นปุถุชนคนหนึ่งที่ยังไม่สำเร็จอรหันต์ก็ยังคงต้องมีความปรารถนาเป็นเรื่องธรรมดาว่าการที่ได้ให้ทำเป็นทานแล้วนั้นจะส่งผลต่อตัวเราในปัจจุบันชาติอย่างไรและในภพภูมิข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคน พูดง่ายๆก็ต้องการจะทราบเหมือนกันว่าถ้าฉันให้ธรรมะคนอื่นแล้วเนี่ยมันจะมีบุญอะไรไหมอาจารย์มีแน่นอนนะครับนี้เป็นหนึ่งในบุญกริยาวัตถุ10ประการคือการให้ธรรมะนะครับทำให้เกิดอะไรปัญญาญาณเราจะเกิดชาติหน้าฉันใดนี่ไม่สติปัญญาอ่อน ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์มีสติปัญญาดีทั้งทางโลกและทางธรรมนี่เป็นบุญที่เกิดขึ้นพูดง่ายเกิดขึ้นทันทีที่ทันทีคืออะไรได้ทบทวนธรรมะนะครับคุณทีเพราะบางครั้งเนี่ยเราได้ธรรมะจากครูบาอาจารย์มาบางทีไม่ได้ใช้บ่อยๆมันก็ลืมใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
พอจะไปให้เพื่อนเดี๋ยวต้องคอยนึกละเดี๋ยวจะเอาอะไรไปสอนเขานี่อาจารย์สอนมาอย่างนี้พระท่านสอนมาอย่างนี้ก็เป็นการทบทวนธรรมะละ
ครับ
ทำให้เราได้ธรรมะทบ2ทบ3ทบ4ไปสอนเพื่อน10คนแสดงว่าเราทบทวนธรรม10รอบเห็นไหมครับนี่มันจะอยู่ในจิตในใจเราละแล้วเพื่อนนั้นได้ไปเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปถ่ายทอดใครยิ่งถ่ายทอดได้มากๆก็เป็นการทบทวนธรรมะของเราได้มากยิ่งขึ้นเกิดผลในปัจจุบันชาติเลยปัญญาญาณเกิดเมื่อสิ้นไปแล้วคืออะไรครับจะได้เกิดถ้าเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลที่ดี
ครับ ครับ
มีสติปัญญาอันเลิศนะครับเอาตัวรอดได้ทุกประการไม่ว่าจะเกิดภาวะวิกฤตทางโรคใดๆเอาตัวรอดได้หมดมีปัญญาฉลาดทางธรรมถ้าสิ้นแล้วไม่เกิดบนโลกมนุษย์ก็จะสู่สวงสวรรค์แน่นอนมีปัญญาญาณก็เป็นเทพปัญญานะเป็นที่ปรึกษาของธรรมสภาข้างบนด้วยนะครับอันนี้เป็นอานิสงส์บุญที่แต่ละท่านจะได้จากการให้ปัญญาญาณคือให้ธรรมะนั่นเองเป็นการให้ที่มีอานิสงส์มากที่สุดนะครับ
ครับเอาละฮะก็คงจะได้กำลังใจกันขึ้นมาอีกเยอะทีเดียวนะครับก็อย่าได้ท้อนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำถามที่มักจะถามท่านอาจารย์กันเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับว่า ทำบุญแล้วหรือการให้ทำเป็นทานแล้วอานิสงส์ต่างๆมันยังไม่ส่งผลสักที